สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรคือเคล็ดลับของชีวิตที่มีความสุขและมั่นคง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคู่มือชีวิตที่มาจากหลักคำสอนโบราณ แต่บอกเลยว่ายังคงใช้ได้ดีกับยุคสมัยนี้แบบสุดๆเลยครับ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ หลักปฏิบัติ สามสิบแปด ประการ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อมงคลชีวิตนี่แหละครับ ซึ่งเราอาจจะมองว่ามันเป็นเหมือนกับแผนที่นำทางชีวิตที่ทุกคนสามารถหยิบไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงหลักการทั้ง สามสิบแปด ข้อนี้ไปทีละสเต็ป แบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนใหญ่ๆ โดยเริ่มจากสิ่งรอบตัวเราก่อน แล้วค่อยๆ ขยับเข้ามาสู่เรื่องของจิตใจที่อยู่ลึกที่สุดของเรากันครับ เอาละครับ ก็เหมือนกับการสร้างตึกเนี่ยแหละครับ โครงสร้างที่แข็งแรงทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีรากฐานที่มั่นคงใช่ไหมครับ ชีวิตที่มีความสุขก็ไม่ต่างกันเลย งั้นเรามาเริ่มกันที่การวางรากฐานให้ชีวิตกันก่อนเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าคำว่ามงคลในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของโชคลาง หรือการรอคอยโชคช่วยนะครับ แต่มันคือหลักการหรือแนวทางปฏิบัติที่เราสามารถลงมือทำได้จริง ๆ เพื่อสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเราเองครับ การเดินทางนี้จะเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวที่สุดเลยครับ นั่นก็คือสภาพแวดล้อมของเรานี่แหละครับ ตั้งแต่การเลือกคบคน การเลือกที่จะอยู่ใกล้คนที่มีปัญญา น่าเคารพ ไปจนถึงการเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ทั้งหมดนี้มันคือการปูพื้นฐานสำหรับทุกอย่างที่จะตามมาในชีวิตเลยครับ พอเรามีรากฐานภายนอกที่แข็งแรงแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงคราวที่เราต้องหันกลับมาดูข้างใน ถึงเวลามาสร้างตัวตนของเราให้แข็งแกร่งจากภายในกันบ้างครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการอัปเกรดตัวเองเลยครับทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ มีศิลปะหรือทักษะวิชาชีพติดตัวไว้ มีวินัยในตัวเอง แล้วก็รู้จักใช้คำพูดดีๆ ที่เป็นมงคล สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือเครื่องมือชั้นดี ที่จะช่วยให้เราพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิต จุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือหลักคำสอนแต่โบราณเนี่ยเขาเน้นย้ำเรื่องทักษะฝีมือที่มันจับต้องได้ ซึ่งถ้ามองในยุคนี้มันก็คือเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning นั่นเองครับ ซึ่งมันคือรากฐานที่มั่นคงมากๆ ของชีวิตที่ดีเลย พอเราสร้างตัวเองจนแข็งแกร่งจากข้างในแล้ว พลังงานดีๆ เนี่ย มันก็จะเริ่มแผ่ออกไปสู่คนรอบข้างครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลความสัมพันธ์กับครอบครัวและคนในสังคมให้ดี ตรงนี้จะเห็นความชัดเลยครับว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ทำเพื่อตัวเราคนเดียว แต่มันยังส่งผลให้เราสามารถทำหน้าที่สำคัญสำคัญต่อคนรอบข้างได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัว การทำงานที่เป็นประโยชน์ หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น ๆ ในสังคม และหัวใจของความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้ก็คือคำว่า ความกตัญญูนี่แหละครับ ซึ่งก็คือความสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่และผู้มีพระคุณทำหน้าที่เหมือนเป็นกาวชั้นดีเลย ที่ช่วยเชื่อมโยงผู้คนในสังคมเข้าไว้ด้วยกันครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเป็นส่วนที่อาจจะลึกซึ้งที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการฝึกฝนและขัดเกลาจิตใจของตัวเราเอง คุณสมบัติเหล่านี้เปรียบเสมือนกรอบป้องกันใจเราจากความวุ่นวายภายนอกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน การพอใจในสิ่งที่เรามี หรือความอดทนอดกลั้น คุณสมบัติเหล่านี้จะค่อยๆนำทางเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงจากข้างในครับ มันเป็นสเต็ปที่ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เริ่มจากความอดทนก่อน พอเราอดทนได้ เราก็จะเริ่มมองเห็นความจริงของชีวิต หรือที่เรียกว่าเห็นสัจธรรม และเมื่อเราเข้าใจความจริงแล้วเนี่ยจิตใจเราก็จะสงบ มั่นคง และไม่หวั่นไหวง่ายๆครับ และนี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของมงคลชีวิตทั้ง สามสิบแปด ประการ นั่นก็คือการฝึกฝนจิตใจให้ไปถึงจุดที่สงบ เป็นอิสระจากความทุกข์ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกมันจะเป็นยังไงก็ตาม ตั้งแต่การเลือกคบเพื่อนที่ดี ไปจนถึงการฝึกฝนความอดทน แผนที่ชีวิตฉบับโบราณนี้มีจุดเริ่มต้นให้เราเลือกเดินมากมายเลยครับ เพื่อไปสู่ชีวิตที่มีความสุขยิ่งขึ้น ทีนี้คำถามก็คือ แล้วก้าวแรกของเราจะเป็นอะไรดีล่ะครับ